สวัสดีครับหนุ่มๆทุกคนกลับมาพบกับ Dust อีกแล้วนะครับ วันนี้เราตั้งกล้องกันอยู่ที่ครึ่งตัวประมาณนี้นะ จะพูดถึงเรื่องอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ มันจะต้องเป็นแบบอยู่ในโซนนี้แหละ ไม่ผมก็หน้านะ ไม่หน้าก็ เนี่ยช่วงเนี้ย <laughs> อ่ะเฉลยกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลผิวหน้า นะครับผม อ่ะ ก่อนอื่นเลยต้องเล่าให้ฟังว่า ฤดูกาลเนี่ยได้ถูกเปลี่ยนแล้วนะครับ จากฝนมาเป็นหนาวถูกไหมอุณหภูมิหรือว่าสภาพอากาศก็เปลี่ยนสังเกตได้จากร่างกายของคนเราเนี่ย เพื่อนๆหลายคนของผมช่วงนี้นะครับมีอาการเป็นภูมิแพ้หรือว่าเป็นหวัดเนื่องจากแบบมันปรับตัวไม่ทัน สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับ ผิวของเราด้วยเช่นกัน ผิวของเราเนี่ยใครจะรู้ไหมว่าในแต่ละฤดูที่มีการเปลี่ยนไปสภาพผิวมันก็มีการเปลี่ยน ซึ่ง การดูแลผิวในสภาพอากาศที่มันแตกต่างกันมันก็ต้องมีความแตกต่างกันเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนั้นๆถูกไหมครับ อ่ะวันนี้แหละเราเลยจะมาให้ดูกันว่า skincare routine ที่ผมใช้บำรุงผิวในช่วงนี้เป็นอะไร มี 3 ตัว แต่ว่า 1 ใน 3 เนี่ยมีความพิเศษ เพราะว่าเขาได้มีการปรับพัฒนาขึ้นให้มีความแบบดีแล้วก็เจ๋งมากยิ่งขึ้น ไปดูพร้อมๆกันเลยไหม ไปดูเลยดีกว่าไปครับ พามขึ้นมาเนี่ยรู้เลยว่าทุกคนจะต้องร้องอ๋อหลายคนมีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็มีความคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับกับ lamer ตัวนี้นะครับก็คือ The Treatment Lotion นะครับให้ดู texture กันก่อน มันโฟกัสไหมนะ พอดีว่ากล้องตอนนี้มันแบบกลับหัวอยู่ครับ อ่ะ จะเห็นข้างในนะครับว่ามันเป็นใสๆนะ แบบนี้ก็คือเราเรียกกันว่า น้ำตบนั่นเอง น้ำตบเนี่ยวิธีการใช้นะครับไม่ยากเลยนะครับก็คือ แท็บไปบนหน้านะครับแต่ว่าทริคในการใช้ของผมนะครับ ทุกครั้งนะครับหลังจากอาบน้ำไม่เกิน5นาทีคือผิวยังหมาดๆจะเป็นช่วงเวลาที่ผม จะใช้ skincare เลยทันทีเพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยคือผิวยังมีการเปิดอยู่และสามารถดูดซับสารอาหารดูดซึม คุณประโยชน์ของ skincare ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นหลังอาบน้ำ5นาทีย้ำนะครับควรใช้เลยทันทีโอเค มาลองใช้พร้อมๆกันนะครับอันนี้คือติ้งต่างว่าหลังอาบน้ำมา5นาทีแล้วนะก็คือแต่งตัวแล้วเซ็ตผมเรียบร้อยแล้วเหลือแค่หน้าที่ยังแบบไม่ได้จัดการอะไรซึ่งเราจะมาทำไปพร้อมๆกันนะครับก็คือเริ่มเลย ขอสัก4หยด2อันนี้รูมันเล็กผมหยดไว้เล็กครับ3 4อ่ะเมื่อกี้หยดเลยมาเป็น5ไม่เป็นไรครับ โอเค วิธีการใช้นะ tap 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 แบบนี้ครับให้ทั่วหน้าเลย tap เรื่อยๆใต้คางด้วย ผมจะทาใต้คางด้วยนะเพราะว่าเวลาโกนหนวดแล้วใต้คางจะเป็นส่วนที่มันชอบแบบเกิดอาการแพ้แล้วก็แบบระคายเคืองมากที่สุดนะครับโอเคเมื่อ tap เสร็จแล้วก็ ในมือของเราก็ ตบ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  เบาๆไปเลยอันนี้ซึมไวมากนะครับ วันนี้ใช้ดีๆนะอยู่ได้หลายเดือนเลยคุ้มมากๆครับ มันเริ่มซึมเข้าไปแล้วนะ เรียบร้อยแล้วครับ step 1ผ่านไปอย่างรวดเร็วหนุ่มๆยิ้มเลยเพราะว่า ไม่เสียเวลาแล้วก็ ง่ายมากๆโอเคไป step ที่2กันนะครับ และตัวนี้แหละที่จะบอกว่าเป็นตัวใหม่เป็นสูตรใหม่นะครับ แต่ถ้าใครเห็นแล้วอาจจะแบบเอ้ย คุณนี่หว่าแน่นอนเพราะว่าหลายๆคนอาจจะเคยใช้มาแล้วไปดูกันเลย ปึ๊บ อันนี้นะครับเราเรียกมันว่า the new concentrate นะครับเพราะเขาเป็น the new สูตรใหม่จริงๆ texture จะต่างกับเมื่อกี้นะอันนี้เป็นอันนู้นเป็นน้ำนะอันนี้เป็นแบบ เนื้อ แบบนี้จะมีความแบบ หนืดขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ป้ายลงบนนิ้วของเราเหมือนเดิม ผมได้มีโอกาสใช้มาทั้งหมด2อาทิตย์นะครับบอกเลยว่ารู้สึกดีมากเพราะว่าใช้แล้วผิวแข็งแรงขึ้นมากจริงๆนอกจากผิวแข็งแรงแล้วเนี่ย มันสว่างแล้วมันแน่นขึ้นแล้วก็รูขุมขนกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับขอเท้าความว่าก่อนหน้านี้ผมไปทำงานไงแล้วก็ ที่ทำงานเนี่ยมีเมคอัพ ทีนี้ ก็ไปเจอกับเมคอัพที่แบบมันอาจจะเป็นเรื่องความสะอาดของตัวแปรงหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ ผิวเราก็เกิดผื่นแพ้ขึ้นมา เป็นรอยแดงจุดๆๆใต้คางหนักมากแล้วก็แบบแก้มยังมีแบบรอยอยู่เลย ตอนแรกก็รู้สึกแบบ จะทำยังไงดีนะ เพราะมันต้องใช้ ใบหน้าในการทำงานนะครับพอมาได้ ลองตัว The New Concentrate นี้ก็บอกเลยว่า รอยมันหายไป เร็วกว่า ที่เราคาดหวังไว้อะคือแบบ ภายใน2อาทิตย์นี้มันจางลงไปเยอะมากคือถ้าใครแบบได้เห็นตอนแรกๆจะรู้สึกเลยว่าแบบมันน่ากลัว แล้วเนื้อนี่ก็แบบซึมไวนะ หอมด้วย หลายคนอาจจะเริ่มแบบดูแล้วมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วเซรั่มเราอ่ะมันยังไม่หมดหรือว่าที่ใช้อยู่จะทำยังไงดีก็คือบอกเลยว่าตัวนี้สามารถใช้ต่อเนื่องจากเซรั่ม ของคุณที่มีอยู่ได้เลยคือ ใช้2ตัวพร้อมกันได้เลย แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวตามไปทีหลังนะครับ เรียบร้อยซึมเข้าไปแล้วตั้งแต่ ทาเข้าไปเนี่ยก็รู้สึกได้ถึงความแบบชุ่มชื่นบนผิวหน้าเลย happy มากๆเสร็จไปแล้ว2 step 2 step ไวๆเลยนะครับก็ไปดู step สุดท้ายกันเลยดีกว่าไป โอ้ยลืมหยิบ item คู่มา เจ้าตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ The Moisturizing Cool Gel Cream นะครับ จะมี พายตักมาคู่กันแบบนี้ ต้องใช้พายด้วย เปิดดูเนื้อนิดนึง ผมไปวางก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ ปึ๊บ เนื้อออกมาเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เหมาะกับบ้านเรามากๆ คือ เป็นเนื้อเจล คือบ้านเราอากาศร้อนเนาะ ถ้าแบบทา skincare ที่มันหนักๆหน้าก็อาจจะรู้สึกแบบ ไม่ค่อยสบายใจ ไม่ค่อยสบายกายด้วย ไม่ค่อยสบายหน้าอะไรประมาณนั้น ก็นี่ตอบโจทย์มากๆเลย แล้วก็ วิธีการใช้นะครับ ไม่ยาก ปาดลงบนนิ้วเลย แล้วก็สแตมป์ไป บนจุดที่เรา เคยสแตมป์ ส่วนของโลชั่นอันอื่นๆนะครับ แบบนี้ให้ทั่วๆ แล้วก็ทาได้เลย ความรู้สึกแบบ เย็นอะ หนุ่มๆที่แบบมี activity outdoor เป็นส่วนใหญ่ก็คือแบบชอบออกกำลังกาย ด้านนอกอาคารหรือว่าแบบมีการเดินทางไปนู่นไปนี่ลุยๆอย่างเงี้ยผมว่า ดี เพราะว่า ความเป็นเจลมัน เบาอะนะ แล้วก็ เย็นด้วย สบายและให้ความชุ่มชื้นทันที ชุ่มชื้นอะไรไม่ใช่ ให้ความชุ่มชื้นทันทีหลังจากใช้ ไปจนตลอดทั้งวันเลยนะครับ ผมว่า หนุ่มๆจะต้องชอบแน่นอน อากาศอย่างบ้านเรานี่คือแบบถ้าใช้ หนาๆหนักๆนี่ไม่น่ารอด เรียบร้อย ตั้งแต่ทาเสร็จก็รู้สึกได้ถึงความนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นทันที จะแนะนำอะไรอีกดีอ๋อถ้าสมมติว่าตอนนี้เป็นตอนกลางวันแล้วคุณกำลังจะออกไปข้างนอกก็แนะนำว่าให้ตามด้วยกันแดดอีกสักนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนที่แบบ กำลังจะนอนแล้วก็จบแค่3ตัวนี้เลยหลับไปเลยตื่นขึ้นมาคุณจะพบกับความรู้สึกที่ว่าเอ้ยผิวหน้านุ่ม ชื้นเด้งกระชับ จริงๆนะไม่ได้โม้ โอเคครับวันนี้ก็คงจะมี มาแนะนำกันแบบเร็วๆประมาณนี้นะครับเพราะว่าสไตล์ผมคือพูดแบบกระชับกระชับอยู่แล้วก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ ดูมาถึงตอนท้ายนี้นะหวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียนะครับใครที่กำลังมองหา skincare ที่แบบเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราหรือว่าสภาพผิวแบบนี้นะครับก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ให้ไอเดียของคุณได้นะครับก็ สุดท้ายแล้วก็ฝากติดตามนะครับใครที่ชอบไลฟ์สไตล์หรือว่าการแต่งตัวการดูแลตัวเองแบบผู้ชายนะครับก็ติดตาม Instagram ผมได้เลย dust_ntk นะครับรับรองว่าคุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอนแล้วก็ขอฝาก Channel YouTube อันใหม่นะครับณัฐกิจแตงไทยนะครับอันนี้จะเป็น Channel ที่ทำมาเพื่อทำ vlog นะครับท่องเที่ยวหรือว่ารีวิวเป็นแบบคลิปรีวิวเลยใครที่ชอบไอเทมของผู้ชายผู้ชายนะครับแนะนำว่าไป Subscribe กันได้เลยนะครับสุดท้ายของสุดท้ายของสุดท้ายนี้ก็ต้องขอตัวลาไม่ขอตัวลากันไปก่อนโอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามและดูจนจบนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ